อยู่ยัง
ครับเข้ามาแล้ว
ครบแล้ว
เว้ยงวดนี้ มาไปเช็คก่อน
นี่ไง เคลียร์
เคลียร์น่าจะออกไปแล้ว
ออกอะไรไม่มีวิ่งเลยเกิด
เดี๋ยวผมไปจุดเดิมที่ผม
เหรอ
ได้ไง
ตายหรือเปล่ามันร้อนนะครับไป
ตายไหม
อยู่ตรงไหน
ดูที
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา
ขวาขวา
ในช่อง
เฮ้ยยังอยู่พี่ยังอยู่
น่าจะตายแล้วนะน่าจะตายแล้วนะ
ตายตาย
ผมโยนระเบิดพี่ถอยมา
มองทำไมเล่า
โอ้โหไม่ทันไงแกะสลักแล้ว
อะไรวะก็บอกว่าตายแล้ว
เดี๋ยวนะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ผมทำแผลแป๊บนึงนะ โอ้ ตายไหมครับสรุปแล้ว
ตายตาย
ใครวิ่งเข้าไปพี่นัทเหรอ
ดึงของ เออ
เกือบเกือบดิ
<laughs> ระเบิด
ก็เห็นมันนอนอยู่แล้ว
อาจารย์เมียนต้องลองว่ากระนาดกระนาดสิไหม เดี๋ยวนะ
คือปลดสลักแล้วมันกลับคืนไม่ได้ไงพี่เข้าใจปะ
ไม่ทันแล้ว
ตัวใหญ่อยู่
ไม่ทันแล้วต้องถอยอย่างเดียวอะ
กระนาดกระนาด
เข้าไปเคลียร์ศพ
เคลียร์เลยครับเดี๋ยวผมปั๊มยาแป๊บนึง
เรียบร้อย
โอ้โหตายวะ
ได้ปืนอะไรมั่งอ่ะ
เอเคแต่ง
โอ้
สวยสวยสวย
<laughs> ใช่ผมยิงร่วงไม่รอบนี้นะขอให้ชื่นใจหน่อยชิ
ทำไมไม่ปาตอนแรกล่ะโถปาตอนท้าย
ไม่มันจะติดกันนะดิมันจะติดพี่ตาย
เดี๋ยวนะผมปั๊มยาอยู่นะครับปั๊มยาอยู่แป๊บนึงนะเสร็จแล้วล่ะ
ผมโดนยิงทะลุมาโดนแขนเดินแขน
ผมอยู่ตรงนี้นะ จุดซุ่มตรงนั้นผมไม่อยู่แล้วนะมันยิงไม่ตายฮะ
ลงไปดูใต้ดิน
แหมได้ปืนอะไรก็โหดเลยนะ ตายตาย
คนไม่ใช่เราใช่ไหม
อยู่คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
โอเคล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง
คอนเทนเนอร์เนี่ย
หน้าผมนะพี่นัท
ให้ไปช่วยไหม
ตายเลยหนึ่ง
คนหรือ scav
น่าจะสแคป
ครับ
ตอนนี้มีอีกตัวหนึ่ง
ไม่ได้ยินนะ
เนี่ยตัวเนี้ย ตายแล้วหนึ่ง
Scav อะ
ใช่ใช่ โอ้ผมได้สามเลยโต้นี่
ตายยัง
ตายตายตาย ตรงกำแพงสีฟ้าเนี่ยนะที่ทางขยะที่ผมอยู่เนี่ยทางขึ้นไปออฟฟิศมั้ง
เออ
ระวังคนมาซ้อน
ครับ อยากได้ระเบิดมากเลยตอนนี้
ไม่มีแล้ว ตกไปแล้วระเบิด
ปาไปแล้ว ปาไปแล้ว
แต่ตัวมันเขียวมากเลยอ่ะ มีอีกตัวหนึ่งนะ ฟังพี่นัทอยู่อ่ะเสียงกอบเก็บกอบเก็บอยู่ฟังที่พี่นัทเข้าแต่ละทีอ่ะ
ผมอยู่ใต้ดิน
ใช่ไหม นี่เสียงพี่หรือเปล่าเดินเนี่ย
ผมย่องอยู่ข้างบน
อ๋อ มาแล้ว
ยิงเลยเด้อ
ครับ ถ้าสครับมันมองง่ายอยู่กลัวเป็นคนเลยจะสับสนกันนี่
เอานี่ไปชาร์จแป๊บ
อันนี้คนเดินในเราใช่ป่ะ นี่เสียงดังๆเนี่ย
เจอยิงไว้ก่อน
ไอ้เดินนี่ใครนี่ฟังพี่นัทเนี่ย
ไม่ได้เดิน
โอ้สครับ
อันนี้ใต้ดินผมยิงใต้ดิน
อ๋อ โอ้เสียงดังฟังชัดผมอยู่ในที่เดิมเนี่ยนะไม่ได้ออกนะ
ไม่ได้อยู่แถวนั้นนะ
ตอนนี้มันอยู่ใกล้ๆผมนั่นเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว
ไงพี่นัท
ดินสแคปเฉย
ผมมันจุกระสุนนะ โอ้สแคปออกรูนี้เว้ยรอบนี้ <laughs> 3ตัวเลย
ๆอย่างลั่นเลย <laughs> บูมอย่างลั่น
อันนี้ที่เดินนี่ใช่เราไหมครับ
ไม่
นี่ผมมันจุกระสุนอยู่
ผมอยู่นิ่งๆแม่งติดเกาะ
มีตัวหนึ่งเดินมาแล้ว ไม่ตายไม่ตายไม่เห็นก่อน
อยู่ไหนพี่
ผมกำลังจะออกไปประชานมัน ไปไหนวะ
ว่า ไงคะ
เอาไปไหนวะ น่าจะเดินขึ้นข้างบนนี่แหละ มีอีกตัวหนึ่งเสียงฝั่งซ้ายมือผมอ่ะ น่าจะฝั่งพี่นัทไม่แน่ใจคนหรือเปล่าหรือว่าพี่นัทหรือเปล่านะ
ไม่ผมไม่ได้ขยับ
แสดงว่าสครับเดินแล้วไม่ก็คนอะไร ผมบรรจุกระสุนอยู่นะ โอ้ยเมื่อกี้มันออกมายิงมันไวเกินอ่ะมันเดินกลับแล้วไปไหนไม่รู้ เหลืออยู่4แม็กนะผม5แม็ก มันน่าจะอยู่ข้างหลังผมอ่ะใช่ป่ะ อาจารย์เมนเห็นไหมข้างบนน่ะ นี่เสียงเดินเลื่อนอยู่เนี่ยไม่มีแล้ว
ไม่มี
เนี่ย ตอนนี้มันอยู่ฝั่ง
ครับเกิดเหรอ ใครยิง
ไม่ได้ยิงนะ ฟังพี่นัทใช่ไหมเนี่ย
คนอื่นยิงนะ
ลงโม่ลงโม่ยิงผม
ให้ไปเสริมไหม
ได้อยู่พี่ได้
ไหวอยู่ใช่ไหม
เออแค่เจ็บหนัก ใช้ลูกซองอะไรไม่รู้ยิงผม
สแคปบนใหญ่เลย
<laughs> มันโมโหดิ <laughs> ประมาณว่าใครยิงเพื่อนกูวะประมาณนั้นเหรอวะ
อืม
ครับโมโห
8 นาที
อืม ผ่าตัด
ตรงผมนี่รู้สึกว่าจะมี
ข้างล่างรวยไหม
SKS นะครับตรงที่ผมยิงนะน่าจะเป็นปืน
สี่
SKS นะ
สี่ห้าตัว
อ๋อ
ยังไม่ได้ค้น
ตรงที่ผมอยู่3นะ
รอ
ตรงนี้3
เคลียร์
อันนี้เสียงใครครับ
เดี๋ยวถ้า
ผมอยู่ข้างบน
สัก5 นาทีเคลียร์รอบๆ5-6 นาที
ใครยิงผมอ่ะ
ใครยิง
ใครยิง
คนอื่น คนอื่น
ตายเหรอ
ไม่ผมโดนยิงแขนแต่คิดว่าคงไม่นานอ่ะ ลูกซองลูกซอง
ถอยมาตรง
ไม่ไหวออกเลยไม่ไหวออกเลย
โอ้
ผมวิ่งไปข้างหลังนะ
บนทางเชื่อมเปล่า บนทางเชื่อมหรือเปล่า
น่าจะ
เชื่อมไหนเชื่อมข้างบนเนี่ยไม่มี
มันยิงผมมาจากฝั่งนู้นแหละ
ยิงจากนู่นเรดิโอพี่
ใช่ไหมข้างหลังเราเหรอ
วิดีโอเลยเหรอ
เออตรงลานโล่งหน้าเรดิโออะ ลานโล่งไปแลมอ่ะ เดี๋ยว5 นาทีไปเคลียร์พี่ ตายไหม
ไม่รู้อ่ะ
ตายไหม
คิดว่าน่าจะตายเดี๋ยวผมเข้าไปชาร์จมา ปั๊มยาแป๊บนึง
เอาคนไปเสริมเนี่ยแมนไปเสริม
เออนี่ผมอยู่ข้างบนเนี่ยบอกผมได้ตรงไหน
ตรงที่ผมอยู่อ่ะตรง ตู้คอนเทนเนอร์สีฟ้าที่ผมอยู่เลย
อ๋อตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมออกมาอีกข้างหลังมันอ่ะเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ศพเพียบเลย
มีอีกตัวนั่งนะฝั่งซ้ายมือผมอ่ะเดินอยู่นะ จันแมนใช่ป่ะ
ผม
ตอนนี้ผมเหลืออยู่3แม็กกับอีกครึ่งแม็กนะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
อยู่ในถังนี่อยู่ผม <laughs> ยังไม่ได้ออกไป ปั๊มยาก่อน อุ้ยโดนเขนเสืออ่ะ นั่นไงอีกตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้นะฝั่งซ้ายฝั่งหูผมฝั่งซ้ายอ่ะ
ผม
ไม่ที่
อันนี้ scav ละ
ครับ น่าจะทางเดิมแล้วเนาะ
สแคปเกิดอะ
ตายตาย มีอีกตัววิ่ง
เดี๋ยว
ผมรอมันโผล่มาเนี่ย
ผมวิ่งขึ้นข้างบนอะ ไปเคลียร์ตรงกลางกันไป เดินเคลียร์
นี่ตัวเคลียร์ตรงนี้ก็ได้เอเคลียร์ศพตรงนี้ก็ได้พี่
ตรงที่ผมอยู่เนี่ยนะ
ศพตรงคอนเทนเนอร์เออตั้งสี่ห้าศพ
เดี๋ยวผมออกก่อนนะถ้างั้น
เอาเคลียร์เลยพี่เคลียร์เลย
น่าจะมี SKS นะฮะตรงนี้
อันนี้ผมนะ
เจอเหรอ
อืม
ตรงนี้มี SKS
โอ้เอเคอีกแล้ว
เข้ามาเอาเลยก็ได้ตรงนี้เป็น
ผมอยู่ข้างหลังนะอย่าตกใจนะ
เจอขาวใช่ไหมล่ะพี่
เออไม่ผมอยู่หลังคุณภูมิไง
มีเกราะแตกอยู่หนึ่งนะ อ๋อเห็นแล้ว
เป๋ากระเป๋า อู้ยาแดง
ตรงนี้มัน
อันนี้เกาะสอง
4ตัวเนาะหมดแล้วครับหมดแล้ว อันนี้มีแต่หน้ากาก
เปิดกล่อง เปิดกล่องเลย
สองใบนะใช่ไหมครับ
เหลือ3 นาที
ผมมี SKS นะครับอาจารย์แมนถ้าจะเอานะเดี๋ยวลงมาเอาแต่ว่ามันไม่ได้บรรจุแม็กมานะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
แมนเอาของเปล่าที่ยิงมาเนี่ย
ตัวนี้เอาแล้วครับ3ตัวตัวนี้เคลียร์แล้ว
เอาไหมเอาปืนไหม
พี่เอาเลยพี่เก็บเลย
หมดยังครับ
วิ่งไล่ยิง scav
74M
เอ๊ะเมื่อกี้เสียงอยู่ไหนเนาะแถวๆนี้
ผมยิง
แมน
อ๋อ
เปิดหลังไล่เปิดหลังจำหลังได้ไหม
ไอ้สองลังนั้นเปิดยังครับ
เปิดแล้ว
ยังอยู่นะ
ข้างบนนะยังไม่ได้เปิด
อ๋อข้างบนไม่กล้าขึ้นไป
บางลังประตูแดงเปิดยัง
ลังนี้ใช่ป่ะ
ประตูแดงเนี่ย ยัง ข้างบนนะ ไปเปิดตรง7ก่อน
ผมเปิดลังเนี่ยนะ
กลางเปิดยังวะเปิดกลาง
เดี๋ยวผมเปิดลังประตูแดง ประตูกลาง
ได้มาแม็กนะ โอเคผมกลับสู่สถานะเดิมแล้ว เตรียมวิ่งละ อันนี้อะไรวะ
2 นาที
อ๋อ suppressor ไอ้ลูกซอง ไอ้ที่วิ่งในใครครับเล่าเหรอ
ผม
เนี่ยอ๋อ
ไป
ไป
จัดการ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จคิดแล้ว โอเคเคลียร์ครับเคลียร์
เคลียร์ทางออกเคลียร์
อ่ะ โอเคกำลังวิ่งไป โอ้รวยเลยถ้ายิงอย่างนี้ตลอดตลอดสบาย
เออ
ย่า
ออกแล้ว
อู้รอบนี้ได้ 3,500 เลยอ่ะ
โอ้หมดเลยเหรอครับ
ได้ยูเซกมาตัวหนึ่ง <laughs> เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้
เหรอยิงคนได้อะ
ตัวเลขเลยไงเลเวลเท่าไหร่ฮะ ได้เก็บ dog tag ไว้ป่ะ
36
นั่นแหละ
คิว4 3 headshot สถิติเดิม